ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Evil Evilbane นะฮะอ่า วันนี้ผมจะมาพาทัวร์ arena นะครับผม โอเค คือผม <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นไง เพิ่งเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่า ขอ อย่าให้ตัว เอ้ย อย่าให้เจอตัวที่มันแบบ โหดนะฮะ <laughs> เอาเล่นเองดีกว่า อ่า buff ด้วย buff ด้วย โอเค เพิ่มแรงโจมตีสิบเปอร์นะฮะ โอเค เล่นเองดีกว่า เดี๋ยวอัตโนมัติมันไป skill ไม่โดน เดี๋ยวจะเสียของนะฮะ <laughs> โอเคครับผม อ่า อื้อหือเวลยี่สิบเวลยี่แปดโอ้โห ผมนี่ รังแกเด็กปะเนี่ย <laughs> ใช่ปะเนี่ย ไม่น่าจะยากนะฮะสำหรับ เจอกับคนนี้นะฮะ มา ลุย ลุย ลุยครับลุย อื้อหืออื้อหืออื้อหือ skill เดียวนะฮะ ถึงกับร่วงเลยนะครับ <laughs> ไม่ร่วงได้ไงฮะ เพราะวิวมันต่างกันขนาดนั้นนะฮะ <laughs> โอเคครับชนะนะฮะงั้นไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม อ่า รู้สึกภูมิใจนะฮะ เป็นอะไรที่ภูมิใจมากเลยนะครับ ตีคนไม่ต่ำเนี่ย <laughs> โหลดนานมากนะครับ ถ้าคนมือถือแรงๆผมว่าไม่น่าจะนานนะ น่าจะแป๊บเดียวเลยอะอืมมือถือผมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เวอร์ชันมันเก่าด้วยแหละ โอเคนะฮะ มาละ เป็นที่เน็ตด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ่า มาแล้วฮะ เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ผม buff อัตโนมัติเลยดีกว่า ขี้เกียจกด รู้สึกว่า <coughs> จะชนะ <coughs> เหมือนตามเมื่อกี้นะฮะ อื้อหือเวลสิบ อื้อหือผมวิ่งชนก็ตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ยทำไปได้นะฮะ ระบบ random นี่มันเป็นระบบแบบ perfect สุดๆนะฮะ คือไม่ได้เป็นการเอาเปรียบเลยนะฮะ <laughs> เรียบร้อยครับผม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย จะไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย เอาแบบมันสูสีหน่อย มันจะได้แบบมันๆหน่อยนะฮะ จะได้แบบยืนแลก skill กันมันๆหน่อย นี่อะไรนะ แค่วิ่งผ่านก็ร่วงแล้ว อื้อหืออะไรจะ โหดขนาดนั้นนะฮะ เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ เราต้อง อ่า เราต้องหาคู่ คู่แข่งที่เหมาะสมกับเรานะฮะ อ่า เหลืออีกกี่ครั้งวะเนี่ย เหลืออีก เมื่อกี้ไปสอง เหลืออีกสามครั้งนะครับ โอเครับของก่อน รับ รับดีเลย อ่า เรียบร้อยครับผม ไป โอ้โห มือใหม่ด้วยนะ <laughs> อยู่แรงมือใหม่นะครับ ไม่น่าจะยากนะครับ ผมว่านะ ไป เริ่มกันเลยครับ เวลสิบห้าครับ โหดกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ <laughs> โอ้ตายแล้วฮะ ต้องการแบบสูสีฮะ มีไหมฮะ แหม เจอแบบนี้มันช่างหดหู่ใจยิ่งนักนะ เหมือนเรารังแกคนไม่มีทางสู้นะครับ โห วิ่งหนีใหญ่เลยครับ อื้อหือ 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 เรียบร้อยครับผม โอ้โห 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 โชว์โหดด้วยฮะ มีโชว์โหดด้วย ที่จริงไม่น่าโชว์นะฮะ ตีเด็กน้อย สงสัยผมต้องขึ้นแรงสูงๆแล้วผมว่า ไม่งั้นคงไม่ได้มันนะ ผมว่า เจอแต่พวกเวลต่ำๆอ่ะ เจอแต่แรงเด็กน้อยอ่ะ จริงๆ ต้องแบบไปซุ่มเล่น <laughs> ไปซุ่มเล่น ไปแอบเล่นนะฮะ <laughs> ไปแอบเล่นให้เวลสูงๆนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะฮะ เพราะว่า เอ้ย ไม่ใช่เวลสูงดิ แรงสูงๆฮะ ไม่งั้นไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเจอแต่คนเวลน้อยแล้วมันไม่สนุกนะครับ อืม มันตีแป๊บเดียวแล้วก็ตายนะฮะ มันไม่ได้ยืนแลก skill กันนะฮะ เดี๋ยวขอลงให้หมดเลยดีกว่านะฮะ มันจะได้ regen ใหม่ ต่อกันรัวๆครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม โอเค เวลสิบเก้านะครับ โอ้โห สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ <laughs> โอ้ ไอตัวแรกก็ยังพอ ก็ยังพอโอเคนะ ไอเวลยี่สิบอะ แหม ไล่มาตั้งแต่ สิบ สิบห้า สิบเก้าเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เรามันใจเหี้ยมโหดนะฮะ สิบเก้าก็ตีครับ อือหือ ดูมันจะใช้กระบวนท่าไหนโหวิ่งหนีเลยฮะ อืมใส่ skill ไม่โดนนะฮะ อืม ถือว่าโอเคอยู่ฮะยังได้เห็นหน้า skill ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ โอ้ หดหูซะเหลือเกิน เรียบร้อยครับ ชนะแบบ easy easy นะฮะ แหม มันไม่ดูเดือดเลยนะครับ เฮ้ยคนโหดไปไหนโมอยากเจอนะฮะอยากเจ็บ <laughs> อยากเจ็บนะครับโปรดแสดงตัวหน่อยท่านอ่า อืมอ่ะโอเคครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ก็คงต้องขอ ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะฮะเพราะว่าผมต้องไปทำอันดับแรงให้มันสูงก่อนอ่ามันจะได้สนุกกว่านี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบายครับผม